ในโลกของเรือยอชต์สุดหรูที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้มีรสนิยมระดับสูง เรือ Victoria ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความอลังการและวิศวกรรมชั้นสูงที่ถูกหล่อหลอมเข้ากับความงดงามอย่างลงตัว ชื่อ Victoria ไม่เพียงแต่สะท้อนความสง่างามแต่ยังหมายถึงชัยชนะในทุกมิติทั้งด้านการออกแบบเทคโนโลยีและประสบการณ์การล่องเรือระดับโลก การออกแบบภายนอก ผสมผสานความคลาสสิกและทันสมัย Victoria โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานเส้นสายที่ดูสง่าแต่ยังคงไว้ซึ่งความลื่นไหลแบบเรือยอชต์สมัยใหม่ ตัวเรือผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถแล่นได้เร็วแต่ยังคงความเสถียรแม้ในสภาพทะเลที่ผันผวน ดาดฟ้าขนาดใหญ่ถูกออกแบบเพื่อรองรับกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ส่วนตัวหรือดินเนอร์ใต้แสงดาว พื้นที่ภายใน คฤหาสน์ลอยน้ำแห่งความหรูหรา เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในเรือ Victoria คุณจะพบกับการตกแต่งที่ราวกับหลุดออกมาจากโรงแรมระดับ 7 ดาวห้องโดยสารหลักตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นไม้โอ๊กหินอ่อนนำเข้าและผ้าบูจากอิตาลีห้องนั่งเล่นโอโถงสามารถรองรับแขกได้หลายสิบคน พร้อมด้วยโซฟาขนาดใหญ่และระบบเสียงรอบทิศทาง ห้องนอนหลักมาพร้อมวิวทะเลพาโนรามาผ่านหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ ห้องน้ำแบบสปาและห้องแต่งตัวขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีห้องพักสำหรับแขกอีกหลายห้อง พร้อมห้องลูกเรือที่แยกส่วนเป็นสัดส่วนเพื่อความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง เทคโนโลยีและสมรรถนะ Victoria ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตัวเรือติดตั้งระบบนำทาง GPS อัจฉริยะระบบควบคุมการแล่นอัตโนมัติและระบบความปลอดภัยระดับสูงนอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนให้เจ้าของเรือสามารถควบคุมไฟ ระบบเสียงหรือแม้กระทั่งม่านหน้าต่างจากระยะไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Victoria ใช้ระบบไฮบริดที่ทรงพลังแต่ประหยัดพลังงาน สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 18 นอตแอร์และล่องได้ต่อเนื่องนานหลายวันโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง การควบคุมเรือทำได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในทะเลเปิดหรือจอดเทียบท่า สิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือ Victoria มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เช่นสระว่ายน้ำแบบ infinity บริเวณท้ายเรือ ลานเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวได้ ห้องยิมพร้อมอุปกรณ์ฟิตเนสระดับมืออาชีพ และห้องสปาส่วนตัวที่มาพร้อมซาวน่าและบริการนวดแบบครบวงจร สำหรับความบันเทิงเรือมีโรงภาพยนตร์ส่วนตัวพร้อมระบบฉายภาพระดับ 4K และห้องไวน์ที่เก็บไวน์ชั้นดีจากทั่วโลก รวมถึงเรือย่อย เทนเดอร์ และอุปกรณ์กีฬาใต้น้ำเช่นสกูตเตอร์ดำน้ำและเจ็ตสกี ขีดขีดขีด ประสบการณ์ระดับราชา การได้ล่องเรือบน Victoria เปรียบเสมือนการได้สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารกับเชฟส่วนตัว การล่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างมีสไตล์ หรือการจัดงานเลี้ยงหรูหรากลางมหาสมุทร ทุกช่วงเวลาบนเรือลำนี้คือความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ขีดขีดขีด Victoria ที่สุดแห่งเรือยอชต์เพื่อผู้ที่คู่ควร Victoria ไม่ใช่แค่เรือยอชต์แต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ที่มอบทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความภูมิใจให้แก่เจ้าของผู้ที่ได้ครอบครองเรือลำนี้จึงไม่ใช่แค่ผู้เดินทาง แต่คือผู้กำหนดทิศทางของประสบการณ์ชีวิตระดับสูง ขีดขีดขีด บทสรุป ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Victoria ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความคลาสสิกและความหรูหราที่ไม่มีวันตกยุค ใครก็ตามที่ได้สัมผัสเรือลำนี้ต่างรู้ดีว่ามันคือมากกว่าเพียงยานพาหนะ มันคือประสบการณ์อันล้ำค่าที่ยากจะหาอะไรมาเทียบเทียมได้